ไม่เข้าใจว่าสังคมไทยตอนนี้เนี่ยทำไมถึงดึงดราม่าได้ทุกเรื่องเลยคะ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ เรื่องดาราไปจนถึงเรื่องประเทศชาติบางทีอยู่ที่ออฟฟิศก็มีความเครียดที่ทุกคนดึงดราม่ากันทุกเรื่อง แล้วดิฉันเนี่ยจะอยู่ในสังคมที่ดึงดราม่ากันเก่งๆแบบนี้ให้มีความสุขได้ยังไง
ก็ไม่ต้องไปเป็นส่วนหนึ่งของดราม่าแล้วก็ไม่ต้องใส่ใจค่ะง่ายๆแค่นั้น
ค่ะ อืม
ถ้าเรารู้สึกว่าเรื่องแบบนี้มันไม่เหมาะกับเราหนูก็ไม่ต้องเสพไม่ต้องอ่านเห็นผ่านตาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปมันไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตไม่ได้มีผลอะไรต่อการทำงานนึกออกไหมแล้วก็ไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในดราม่าอยู่ก็ลอยตัวอยู่เหนือดราม่าแล้วก็ทำงานรับผิดชอบหน้าที่ที่ต้องทำทำงานของเราไปค่ะเพราะว่าคนที่รับผิดชอบงานของตัวเองจริงๆพยายามจะใช้ชีวิตรอดในสังคมณปัจจุบันที่เศรษฐกิจเป็นแบบเนี้ยอยู่ไม่มีเวลามาดราม่าหรอก
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เก็บแรงของเราไว้ไปทำอะไรที่มันมีประโยชน์กับชีวิตกับตัวเองดีกว่าเนาะไม่ต้องไปใส่ใจคนรอบข้างมากเราไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นถ้าเรารู้สึกว่าอันนี้มันไม่ใช่
<chuckles>
การสนทนาที่เราชื่นชอบไม่ใช่หัวข้อที่เราอยากจะเข้าไปใส่ใจก็ฟังมันผ่านๆหูค่ะไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปร่วมขนาดนั้น
ค่ะ
รักคืออะไร